ช่อง Noey Channel ขอฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Noey Channel นะคะ วันนี้นะคะเนยจะพาทุกคนไปทำโลโก้นะคะ เพื่อที่จะนำไปใส่ไว้ใน ในช่อง YouTube ของเรานะคะ โลโก้ตัวนี้นะคะสามารถเอาไปทำเป็นปุ่มกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เราจะใส่โลโก้นะคะเป็นหน้าของเราก็ได้นะคะ หรือจะใส่เป็นหน้าการ์ตูนของเรานะคะ แล้วก็เพิ่มปุ่มกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเนยจะพาทุกคนไปทำนะคะ เราจะเอายกยอดมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำภาพนิ่งนะคะ เป็นหน้าการ์ตูนไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเอาหน้าของเรานะคะ ที่แปลงเป็นหน้าการ์ตูนแล้วนะคะ เข้าไปทำโลโก้ง่ายๆนะคะ ในโปรแกรม PicsArt นะคะ ทำยังไงนั้นตามไปเลยจ้า ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนต้องไปดาวน์โหลดแอปโปรแกรม PicsArt มานะคะ ไปที่ Play Store นะคะ หรือ App Store ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อดาวน์โหลดแล้วนะคะ เขาก็จะมาอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเนยหาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เจอแล้วนะคะ แอป PicsArt ของเรา อันนี้นะคะ ตัว P สีฟ้านะคะ ม่วงๆนะคะ กดไปเลยจ้า รอสักครู่นะคะ เครื่องกำลังดาวน์โหลดอยู่ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เราจะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เขาจะขึ้นว่าทดลองใช้ฟรี เจ็ด วันนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะ กดเครื่องหมายกากบาทข้างบนทิ้งไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาที่ตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เครื่องมือไม่มา ให้เรามาที่เครื่องหมายบวกตัวนี้เลยนะคะ เครื่องหมายบวกสีฟ้าตัวนี้นะคะ กด เอ้ย สีม่วงนะคะ กดไปเลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นการเพิ่มงานใหม่หรือโปรเจกต์งานใหม่ของเรานะคะเมื่อแตะนะคะ เมื่อแตะเข้ามาแล้วเราจะเจอตรงนี้นะคะ เมนูต่างๆนะคะ เราจะมาที่คำว่ารูปทั้งหมดนะคะ แตะมาที่รูปทั้งหมดค่ะ แตะมาที่รูปทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะไปหาภาพการ์ตูนของตัวเองขึ้นมานะคะ ที่เราได้ทำการ แต่ง ในโปรแกรม CapCut เอาไว้นะคะ ว่าหน้าการ์ตูนของใครอยู่ตรงไหนนะคะ ไปหาขึ้นมาเลยนะคะว่า อันนี้นะคะจากภาพถ่ายของเรานะคะ แปลงมาเป็นหน้าการ์ตูนแล้วนะคะ ในแอป CapCut นะคะ อันนี้เราจะทำแบบง่ายๆกันเลยนะคะ เมื่อเราได้ภาพแล้วนะคะ เราสามารถนะคะมาตรงนี้เลยค่ะ มาที่เมนูกรรไกรตรงนี้เลยนะคะ อ่ะเมนูกรรไกรนะคะ แล้วก็เลือก รูปร่างอันนี้นะคะ มาที่วงกลมอันนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเขาจะมีวงกลมสีแดงขึ้นมาอยู่บนหน้าเราเลยนะคะ แล้วเขาจะมีปุ่มยืดให้นะคะ หัวลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงตรงนี้นะคะ ให้เราดึงถอยหลังออกมานะคะ ให้ครอบนะคะ ครอบหน้าของเรานะคะ จะเอาโลโก้เราใหญ่ขนาดไหนนะคะ เราก็ดึง นะคะ ดึงอย่างนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เรากดเครื่องหมายถูกนะคะ ที่ด้านบนนะคะ สีขาว เราก็จะได้ภาพเป็นวงกลมในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เรามาที่ตัวนี้เลยนะคะ เราจะมาใส่ขอบให้วงกลมของเรานะคะ ตรงเมนูคำว่าสติกเกอร์นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ สติกเกอร์นะคะ แตะไปที่สติกเกอร์ด้านล่างตัวนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ให้มองขึ้นด้านบนนะคะ เขาจะมีคำว่าค้นพบนะคะ แล้วก็แตะมาที่แว่นขยายตัวนี้ค่ะ ให้เราไปหาวงกลมนะคะ แล้วก็กดค้นหาที่แป้นโทรศัพท์ของเรานะคะ สีฟ้าๆตัวนี้ค่ะ เราจะเจอวงกลมนะคะในนี้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เป็นรูปวงกลมนะคะ เราลองเลือกดูนะคะ ว่าเราจะใช้วงกลมแบบไหนนะคะ ถ้า อ่าเราลองดูนะ บางทีมันมีวงกลมเป็นรูปดาว เป็นรูปแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ ก็หยิบมาใส่ได้ นี่นะคะ สมมุติเราหยิบอันนี้มาใส่ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ภาพโลโก้ของเรากิ๊บเก๋อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ชอบนะคะ เราก็กดกากบาทที่มุมนี้ออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็กดคำว่าทิ้ง แล้วก็ให้มาที่สติกเกอร์ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็พิมพ์วงกลมใหม่นะคะ อ่า แล้วเราก็ไปเลือกดูค่ะ สมมุติว่าเนยจะเอาวงกลมอันนี้นะคะ เราจะใช้วงกลมในลักษณะนี้นะคะ ถ้าเราใช้วงกลมทึบนะคะ มันก็จะไปบังหน้าเรานะคะ เราจะใช้วงกลมในลักษณะแบบนี้นะคะ หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า ลองเลือกดูนะ อ่ะ เห็นไหมคะ วงกลมนะคะ ก็จะขึ้นมาอยู่บนหน้าเราแล้ว เราก็เอามือขยายนะคะ กางออกนะคะ ให้เขาอยู่วงในก็ได้นะคะ ไม่ให้เขาตกขอบนะ ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถหมุนได้หมดเลยนะคะ ยืดดีๆนะคะ ตรงนี้วางให้ดีๆนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็ทำการกดเครื่องหมายถูกค่ะ มุมนี้เลยนะคะ ถ้าเรากดถูกไปแล้ว เราแก้ไขวงกลมของเราไม่ได้แล้วนะ เราต้องมั่นใจนะคะ ว่าวงกลมของเราวางพอดีนะคะ อันนี้ยังเหลื่อมกันนิดนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองทำให้ดูก่อนนะ เสร็จแล้วถ้าเนยนะคะ ต้องการนะคะ ต้องการที่จะใส่อะไรเพิ่มเติมลงไปก็กดที่สติกเกอร์ค่ะ อ่า แล้วถ้าเผื่อเราเคยใช้งานแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ คำว่าล่าสุดนะคะ อ่ะ นะคะ แล้วเขาก็จะมีสิ่งที่เนยเคยเลือกเขามาใช้แล้วก็จะสะสมอยู่ในช่องนี้นะคะ ที่เคยเลือกใช้แล้วนะ ถ้าสมมติ อ่า เนยจะเอาวงกลมมาใส่อีกรอบนึงให้มันหนาขึ้น เนยก็ไปเอาตัวเดิมนะคะ เพราะว่าให้มาบังขอบนิดนึง เมื่อกี้เนยบังกรอบ บังขอบไม่สนิท อ่ะ อันนี้เรียบร้อยยังได้ไหน อ่า เอาจัด จัดวางให้ได้นะคะ จัดวางให้ได้กับวงกลมของเรา อ่ะ นะคะ เดี๋ยวนะ ขอขยับนิดนึง อ่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะ อ่ะ ไปดูที่สติกเกอร์ เราเคยมีอะไรไว้นะคะ มาที่ล่าสุด ถ้าเนยต้องการใส่ช่อดอกไม้อันนี้ลงไปนะคะ ประดับ เราก็เลือกมานะคะ เราหมุนได้นะ ว่าเราจะเอาเขาหันมาแบบไหนนะคะ หมุนได้เลย เห็นไหมคะเนี่ย ค่อยๆปรับ อ่า ถ้าเราได้แล้วนะคะ ก็กดเครื่องหมายถูกได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ แล้วทีนี้นะคะ เราจะมาพิมพ์ชื่อนะคะ ของเรานะคะ ใครจะพิมพ์ชื่อช่องนะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถพิมพ์ชื่อช่องนะคะ ใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเนยจะมาใส่ชื่อช่องของเนยนะคะ ชื่อ Noey Channel นะคะ เนยก็จะมาที่เมนูข้างล่างตรงนี้ค่ะ ตัว T นะคะ ตัวนี้นะ แตะมาที่ตัว T ค่ะ แล้วก็ไปพิมพ์ชื่อช่องของเรากันเลยนะคะ อ่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ อ้าว ชื่อผิด เดี๋ยวนะคะ อ่ะ นะคะ C H A N N E L โอเคนะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกที่มุมบนค่ะ อันนี้นะ อ่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วยนะคะ กดมาที่ตัว A A ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ ตามเมนูตรงนี้นะคะ ลองเลือกเอานะ อ่ะ เราก็เลือกเอา อ่ะ เนยเอาตัวนี้แหละนะคะ เสร็จแล้วเนยก็จะใส่สีนะคะ กดมาที่สีตัวนี้ค่ะ เนยก็จะเลือกสีนะคะ ถ้าเนยใช้ตัวนี้นะคะ เนยก็จะมาเลือกขอบนะคะ ตัว T ตัวนี้นะคะ เอาขอบสีขาวนะคะ แล้วก็เลื่อนสเกลตรงนี้ค่ะ เนยจะใช้ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เลื่อนบาร์ข้างล่างนี้นะคะ ตัวคำสั่งข้อความข้างล่างนะคะ เนยจะใช้ทำโค้งตัวนี้นะคะ จะลองทำโค้งดูนะคะ ว่าเป็นแบบไหน แตะมาที่ทำโค้งค่ะ เสร็จแล้วก็เลื่อนสเกลเม็ดมะยมตรงนี้นะคะ ออกไปจะโค้งข้างบนก็มาทางนี้นะคะ ใครจะวางข้างบนตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็ลองปรับดูนะคะ หรือจะเอามาวางข้างล่าง แล้วก็เลื่อนทำโค้งมาลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาชื่อเรามาวางนะคะ แล้วก็ยืดออกนะคะ ตรงนี้สามารถปรับหมุนนะคะ ใช้ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวนะ นะคะ ใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า นะคะ เราก็เอาชื่อเรามาวางนะคะ ปรับตำแหน่งดูนะคะว่าจะได้หรือยังนะคะ ถ้าได้แล้วนะคะ ก็กดบันทึกนะคะ ได้เลย ถ้าฟอนต์ยังไม่สวยสียังไม่ได้นะคะ ก็ปรับมาอีกทีนึงนะคะ ขอบหนาไปก็มาลดขอบลงนะคะ มีเงาไหม เดี๋ยวเนยดูก่อน ความทึบเบอร์ อ่ะ มีเงา ลองไปดูที่เงา อ่ะ มีเงาด้วยนะ ใส่เงาก็เลื่อนเอานะคะ เลื่อนเงาดู ให้มันดูมีมิติขึ้นมานะคะ แล้วลองดูอีกทีค่ะ ถ้าโอเคแล้วนะคะ ก็กดลูกศรข้างบนได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดลูกศรชี้มาทางซ้าย เอ่อ ทางขวาค่ะ แล้วก็กดกากบาทค่ะ ปิดวิดีโอนะคะ ไปปิดโฆษณา แล้วก็กดบันทึกอันนี้ค่ะ แล้วก็บันทึกอีกรอบนึง แล้วก็กดกากบาทข้างบนปิดนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าแกลเลอรี่ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอไปดูว่าไปหรือยังนะคะ กดย่อหน้าจอลงงานที่เราเซฟไว้มา มาหลายอันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้งานของเรานะคะ โลโก้ของเราแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็นะคะ เป็นโลโก้ที่เร่งด่วนทำง่ายๆนะคะ ด้วยแอปบนมือถือของเรานี่นะคะ ใช้ฟรีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเนยจะหยุดคลิปอันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาโลโก้ของเราอันนี้นะคะ ที่เราทำเสร็จนะคะ เอาไปประกอบร่างทำปุ่มกด Subscribe กันใน อี พี ต่อไปนะคะ ไปก่อนนะคะวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ